โอเคนะครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับรายการ Fiw TV Cast Gaming นะฮะก็วันนี้ครับเรายังอยู่ในเกม Slender Man นะครับผมนะครับ ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้นครับ เราไปต่อกันเลยดีกว่านะครับผม ไม่รู้เมื่อไหร่จะผ่าน โอ้โห หลอนแค่แค่แค่เสียงแค่เจอเจอแค่เสียงเพลงก็เรียกว่าขนตูดลุกกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเค ก็เท่าที่ศึกษามาได้ระดับหนึ่งนะฮะ ก็คือเราจะต้องหากล่องหนึ่งกล่องกับกุญแจอีกห้าอันให้เจอนะครับผม แล้วเราก็ต้องคอยหลบ Slender Man ซึ่งไอเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับเอ่อที่เราเห็นตรงข้างด้านบนเนี่ยเป็นเหมือนกับวิโอ้โหนะครับผมเป็นเหมือนกับพลังงานโอ้ย Slender Slender เฮ้ย Slender นะครับก็เป็นเหมือนกับพลังงานสมองนะที่มันจะลดไปเรื่อยๆนะครับผมเราก็ต้องตามหายานะครับ ก็โอ้ยมีช่องเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย Slender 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 ยา Slender ยา Slender ยาไม่เอาไม่ดีไม่เอาอย่าตามมาอย่าอย่าดียาอย่านะอย่านะอย่านะโอเคตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วหนึ่งอันอุ้ยอะยัง Search for a golden box หากล่องสีทองโอเคเราจะลงไปด้านล่างนะครับร้อนมากทั้งหลอนและร้อนในเวลาเดียวกันจะเอ๋ได้ยาฮิวมาแล้วอีกหนึ่งอันอ่ากุญแจครับเป็นสองเรียบร้อยครับรู้เรื่องเลยโอเคโอเคโอ้โห Slender ไปไหนแล้ววะเนี่ยสวัสดีอ๋อไม่อยู่อ้าวเฮ้ยอะไรแวบๆอ่านั่นไงกุญแจอีกหนึ่งเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยไม่นะโอเคกุญแจได้แล้วสามได้ยาแล้วกุญแจอีกสองอัน จากไหนวะเนี่ย ทางปิดอีก กลับ โอ้พระเจ้า ให้ตายเถิดโรบิน เฮ้ย Slender Slender อยู่ไหนวะ โอเคครับสำหรับเทคนิคการเล่นหากเราเจอ Slender ให้เราก้มหน้า อย่ามองหน้ามันเด็ดขาด เนี่ย ก้มไว้ ก้มไว้ แสดงว่ามันยังตามเราอยู่ โอเค มันน่าจะเลิกตามเราแล้ว โอ้ย Slender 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 ก้ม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  ก้มไว้ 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 ไปทางไหนต่อวะ โอเค มันน่าจะไม่ตามเราแล้วมั้ง โอ้ ได้กุญแจแค่สามอันเองอ่ะ อย่าหิว อ้าว เก็บไม่ได้ อะไรแล้ว โอเค ขอบคุณครับ โอ้ได้สามอัน
Keys.
เองอ่ะ
I'll find them and escape this place.
อีกสองอันอยู่ไหนวะ โอ้ย มันหายากงี้เนี่ย ว่ามันจะอยู่ในห้องนู้น ห้องใต้ อ่าได้ยาฮิว ก้มก่อน ก้ม อุ้ย เสียงนี้ เสียงเกมนี่ยังหลอน โอ้โห แล้วไฟมันจะกระพริบทำ กระพริบหาพี่มึงเหรอ เปิดกุญแจดอกที่สี่ครับ กุญแจดอกที่สี่ ยาฮิว เราเหลือกุญแจอีกหนึ่งดอกเท่านั้น เฮ้ยเฮ้ย Slender เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ ก้มก้มก้มไว้ ก้มไว้ อ้าว เวรแล้วทางตัน เอ้ย อย่านะ Slender Slen Slender อย่า Slen อ้าว เวรแล้ว แล้วทางออกอยู่ด้วยก็ก้มก้มก้มแล้วครับ Slender ครับ ก้มแล้วครับ อย่าเพิ่งแดกกูตอนนี้ กูหาได้สี่อันแล้ว อีกอันเดียวกูก็จะผ่านแล้ว อย่าเพิ่งมาแดกกูตอนนี้ กู ขอร้อง
I should get out of here.
ห้องนี้รู้สึกว่าไปแล้วหรือเราต้องลงไปชั้นใต้ดิน หรือเปล่า เฮ้ยหรือมันห้องเดิมวะ คุ้นๆ กลมไว้ก่อน อืม เป็นที่เดิมแล้วมันอยู่ไหนวะ ตาย ตาย ตายแล้ว พระเจ้า เอ่อ อืม อืม โอ้ย อะไรกุญแจแค่อีกหนึ่งดอกมันหายากอะไรขนาดนี้ฮะ ฮะ กุญแจอยู่ไหนส่งเสียงหน่อยเร็ว ได้ยาฮิวมา ไม่ได้ต้องการยาฮิว ต้องการกุญแจ เฮ้ย ตรงนี้มีทางลงด้วยครับ เฮ้ย อะไร ใช่ไหม เฮ้ย นั่นอะไรอะ โอเค เราได้ Golden Block มาแล้วนะครับ เฮ้ย นั่นไงกุญแจ เย้ ใช่ไหม สีอะไรน้ำเงินน้ำเงิน โอเค ผ่านแล้
Just a little more.
ว โอเคครับ ผ่านแล้วครับคุณผู้ชมครับ
I'm back home. This time, I managed to rescue an innocent soul.
โอ้โห เนื้อ เรื่อง Come back home โอเค นะครับ โอเค จบไปเรียบร้อยครับสำหรับ เอ่อ Slender Man นะครับผม จบไปเรียบร้อยแล้วกับความหลอนที่เรียกได้เลยว่าสุดๆ ก็สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับ โหลดได้ฟรีนะฮะ จาก Play Store พิมพ์เข้าไปเลยครับ Slender Man Origin นะฮะ สาม นะฮะ นี่คือภาค สาม นะครับ คนอื่นเล่นยังไงผมไม่รู้ แต่ผมเล่นภาค สาม นะครับ เพราะเป็นภาคที่ที่ผมสำหรับผมนะ ความคิดผม ผมว่าภาคนี้สุดยอดที่สุดแล้ว วันนี้โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย